เฮ้ยพวกนาย
อืม
ไง
ครั้งนี้ขยะกองนี้ต้องเป็นของฉันนะฉันจอง
อืม
ไอ้
ปลากระป๋องเหลือๆแล้วก็ก้ามปลาทูหนึ่ง
ไม่ งั้นฉันมุดเข้าไปก่อนเลยนะรถ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันน่ะเจ้า
อะไร
อืม
ถิ่นพวกนายอะมาได้ไงฉันมาก่อนออกไปเล้ย
โอ ตัวเล็กกระจุยเดียวยังจะเป็นเจ้าถิ่นอีกงั้น
อ่า
หลบ
อืม
ถุงขยะด้านบนฉันเอาแล้วกัน
ไป ดูสีถุงขยะแล้วดูสีเรา
อ่ะ
อ๋อ
เราเป็นหนึ่งเดียวกัน
เออ
ฉันอยู่ที่นี่
โอ้
เรามุดเข้าไปแล้วเนี่ย
มานาน
โอ้ยจะบ้าตายพวกนายนี่ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้
งำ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 
เอาเป็นว่าเราจะแบ่งกันอย่างเท่าเทียมการเป็นหมาข้างถนนนี่เราจะต้องทำการกินถุงขยะพร้อมกับข้างในไปด้วยน
โอ้ย
อา
ะกินพร้อม่กันเลยเฮ้ย
โอ้ไม่ไม่
ถ้าเกิดว่ามี
พวกนาย
งำงำ
คนมาพวกนายถ้าเกิดว่ามีคนมาเราจะทำยังไงหนึ่งสองสามไปจ้ะ
เฮ้ย
แหมไม่มิดเลยนายตัวใหญ่อะ
ทำอะไรอ่ะ
หลบหลบ
ดูของฉันซะก่อนฉันมิดกว่าอีก
โอ้ยจุ๊บแจง
โอ้
ไหนเอาตูดโพส
อย่างเจ๋งอ่ะโอ้
พวกนายแย่งของกันอ่ะเราไม่แย่งเราไปที่อื่นดีกว่า
อ้าวหยิงซะด้วย
อะไรอะอยู่ดีๆทำตัวดมๆฟุดฟิตฟุดฟิตแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้
เออ
อะไรเลย
เอ้ยมันเข้าไปเฉยเลยเพื่อน
อะไร
เฮ้ย
เป็น
เพื่อน
พี่กิตอะไรเนี่ยนายไปไหนอะ
เธอเป็นไรเลอ
รถอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีเราก็เข้ามาเฉยเลย
เอาแล้วนายออกได้
เฮ้ยเรานายออก
ออกไม่ได้
ไหมอ่ะ
ไม่เอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยพวกนายเราออกไม่ได้
เหรอ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เธอเป็นไรเลอ
ฮัลโหลครับ
เราจะเรา
เอา
ว่าไงครับ
จะไปไหนกันเลย
เราจะไปส่งของเดี๋ยวนี้ล่ะครับเข้าใจแล้วครับ
ไม่ เอา
งั้นเราจะออกภายในอีกสามเฮ้ยสามนาทีเรายังไม่พอมีเวลา
ไม่ใช่
สอง
อุ้ย
หนึ่ง
สาม
อ้า
อ้า
อ้าว
เอาเราลอยได้
เราเราลอยเราลอยได้
เราลอยได้
เฮ้ย เอาละครับของมาส่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมไปรับตัวต่อไปต่อนะครับผม
โอ้
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
อืม
รถขยะ present ปูด
โอ้โหเขียว
นี่คือ
เขียวอี
ร้านศูนย์พักพิงสัตว์ รับส่งสัตว์ข้างถนนมาปรับปรุงให้ใหม่กว่าเดิ
อุ้ย
ม Pet Store Pet Store Pet Store ห้อง
มีนก
โอ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
้
พี่กิตนายคนเดียวเลยที่ทำแบบเนี้ย
อะไรอ่ะ
ห้อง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 นั่นนายเป็นหมาตัวใหม่เหรอฉันชื่อว่าคาเนล่านะหวัดดีคาเนล่าโอ้โห
หวัดดี
ดี
เป็นหมาที่สวยมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยมีโอริโอด้วยอะตรงนั้นอะ
โอ้ยตัวขาวเชียว
หวัดดี ที่นี่น่ะคือศูนย์พักพิงสัตว์เอาไว้สำหรับสัตว์ไร้บ้านเพื่อที่จะมาหาบ้านน่ะแล้วคนที่ช่วยพวกนายก็คือซูซี่เขาเป็นมนุษย์ที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นเอ๊ะเคาน์เตอร์เหรอ
อ๋อ
ไหนอะ
อ๋อน่าจะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เจอแล้วแต่บอกไว้ก่อนเลยนะเธอไม่เข้าใจภาษาคนหรอกพวกเราพยายามแล้วห้องซูซี่มาเร็วทุกคนมาหาซูซี่แล้ว
ไหนจะไหนซูซี่ไหน
โอ
แต่ว่าเธอดูแล้พวกเราดีมากๆเลยล่ะฮัลโหลซู
ซูซี่
อ๋อ
ซี่
มีเหล็กดัดฟัน
เอ้าซูซี่เหรอ
อ๋อซูชิลอยไปนอนแล้ว
เมื่อกี้ซูซี่เหรอ
พวกมนุษ น่ารังเกียจ เอ๊ะ นั่นเสียงใครน่ะ
สไลเซอร์เหรอ
นั่นก็คือสไลเซอร์ เขาอยู่ในกรงนั้นมานานแล้ว แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ
อืม
อยู่ห่างเจ้านั่นไว้ดีกว่า อย่าหาว่าฉันไม่เตือนอุ้ยตาแดงแปร๊ดเลยอะ
ทำไมสไลเซอร์ตาแดงก่ำ
พวกแกจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเหมือนฉัน เฮ้ยเฮ้ย
อืม
มันดุมากเลย
หมาดำ
เออตาแดงจริง
นี่เขาต้องแบบอยู่ในกรงไม่พอมีเชือกรัด
ใช่
คออีก
ได้ข่าวว่าอีกไม่นานจะมีคนรับเขาไปที่ศูนย์พักพิงแห่งความตายน่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
น่ากลัว
ทำไมทำไมต้องไปที่นั่นด้วยล่ะ และเขาจะไม่มีวันกลับมาอีกเลย แต่ว่านะ
ไม่จริง
อย่าไปกังวลเรื่องนั้นเลยทุกคน เอาเวลามาสนุกสนานกับที่นี่ดีกว่า เฮ้ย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 
โอ้
เฮ้ย
ถึงเวลาสนุกสนานแล้ว
เราไปคุยกับซูซี่ดีกว่า
ซูซี่ ซูซี่จะให้เราเนี่ยไปเดินรอบๆด้วยล่ะ ซูซี่
ซูซี่ ซูซี่พูดอย่างนี้ได้ไหม
ว่าไงจ๊ะน้องหมา ว่าไง
พูดว่าซูซี่ชี้ชูสีชี้ซูชิชี้สี
ฉันฟังภาษาหมาไม่รู้เรื่องนะ เอาเป็นว่าเด็กๆ ไปเดินเล่นตามสบายเลยนะ ที่เนี่ยเนี่ยมีทั้งอาหาร น้ำและเครื่องดื่มมากมายเลย
ได้เลย
อุ้ยนี่นี่ฉันเจออาหารแล้วงม
กินกินกิน
กินด้วย
งำสักงำ
อุ้ยกินอาหารเราเพิ่มพลังด้วยล่ะ
อร่อยนะ
ใช
กินแล้วมีพลัง่เหรอ
เราไป นอกนอกนอกเอ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนมีรถอะไรกระบะแดงๆมา
เออใครน่ะ
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ย
ว เอ้ย อยากได้หมาจังเลยนะ ชิวาว่าชิวาว่าชิวาว่าเห็นมีใครบางคนอยากรับเลี้ยงสัตว์นะ
ชื่อหัว
เอาล่ะทุกคนต้อนรับแขกๆหน่อยแล้ว
ได้เลย
ห้องห้องห้องอยากโดนรับเลี้ยงจังเลยนะห้องห้องอย่าลืมนะ
วู้ ฮู้ฮู้
จะต้องเป็นหมาที่ดีนะเข้าใจไหม เอาจุ๊บแจงเป็นหมาที่ไม่ดีตัวเดียวครับ
ไม่ฉันเป็นหมาที่ดี
ถูกต้อง
พวกเราเป็นหมาแสนดี
หมานี่ต้องทำยังไง
เฮ้ยนายอย่ามา
ที่มีชื่อเสียงโด่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าแฟนแล้วนะ
ดัง
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว คนที่จะมารับเลี้ยงพวกเราเป็นคุณยายแก่ๆคนนึงอะ
คุณยายเหรอน่ะ
ไหนอะ
โอ้ย
เอ้ย โอ้โหข้อขาก็ไม่ค่อยจะดีนะ เออสวัสดีค่ะคุณยาย อรุณสวัสดิ์จ้าหลาน ฉันชื่อว่าเจอทูดิสหรือเรียกสั้นๆว่ายายแล้วกันนะอ๋อแล้วจะเรียกชื่อทำไมล่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณยาย
โอเคครับ คุณยายสิริเพน
อืม นายนี่อยากโดนกัดหรือไง เอาล่ะ วันนี้จะรับเลี้ยงสัตว์ตัวไหนดีคะ แน่นอนล่ะ ฉันรักสัตว์ทุกตัวเลย อุ้ยกัดตูดยายดีกว่า งับ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย
เฮ้ย
อืมอ่า งั้นดีเลยค่ะ ตามฉันมา เฮ้ย
เฮ้ย
เลี้ยงหนูเลี้ยงหนู
เขาจะเริ่มแนะนำสัตว์ในนี้แล้วอะ เอาละค่ะ สัตว์ที่นี่มีหลายตัว ตัวนั้นชื่อว่าคาเนล่า ซึ่งเจ้าหมาตัวนั้นเนี่ยเป็นหมาที่สวยที่สุดของทางเราเลยนะคะ
ผมอยากเอากล้อง
สวัสดีค่ะคุณยาย ตัวนี้เป็นมิตรมากเลยค่ะ ห้อง
มิจฉาชีพ
ตัวต่อไปหมาจุ๊บแจง
จูบี
มาจุ๊บแจง
<laughs>
น่ารักนะคุณยาย
ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างซนเลยค่ะ มีความกระตือรือร้นสูง
อุ้ย
เอ้า
มาก ตัวต่อไป
มา
หมาไมกี้ค่ะ
อู้
โอ้
ตัวนี้
น่าดึงดูดแล้วก็ซื่อสัตย์มากๆเลย
หมาไมกี้เป็นไงคะ โอ้
อู้ฉัน
และตัว
อืม
ซื่อสัตย์
ต่อไปค่ะ น้องหมาอีวา เขาชอบกินขยะ
ชอบกินขยะ
ไม่ใช่
แต่เขาบอกว่าฝึกง่ายนะ
ฝึกกิน
อืม
เออ
ขยะไง
ฉันมาครุง
แล้วก็ตัวต่อไป หมาชาโม่ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่ากินง่ายเหมือนกันค่ะ กินง่ายถ่ายคล่อง
แล้วก็ปกป้องเจ้านายด้วย
และตัวนี้ตัวเด็ดที่สุดเลยค่ะแฟตสล็อต
แฟสล็อต
มันบ้าแล้วก็กินขยะ
โอ้เขาชอบกินขยะ
กินขยะ
ค่ะ
แล้วแล้วก็บ้าด้วย
แต่กินด้วยกันเลยนะ
และตัวนั้นที่อยู่ด้านใน
บ้าด้วย
โอ้ ตัวนี้ดูดุน่าดูเชียวนะ เขาชื่อว่าสไลเซอร์ เป็นตัวที่ดุแล้วก็ก้าวร้าวมากๆเลยค่ะคุณยาย ว่าแต่ อืม คุณยายอยากได้ตัวไหนดีล่ะคะ เอาตัวไหนดีนะ
เอาหนู
ฉันขอคิดก่อน เอาพวกเราเลยครับ มันสวยทุกตัวจริงๆนะเนี่ย
อืมของผมด้วย
มันแหงอยู่แล้วครับคุณยาย
นี่ไงแล้วคุณยาย
เลือกเลยค่ะอยากได้ตัวไหน พวกเราทำตัวน่ารักเข้าไว้
กัดเลยนะคุณยายนะ กัดเลยนะ
ใช้ตัวใช้ตัว
ทำยังไง
งานฉันเอาหมาจุ๊บแจง หมาไมกี้ หมาอีวา หมาชาโม่ แล้วก็หมาสล็อต แล้วก็คาเดล่า
กัดเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
ว้า
โอ้โห
ว
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ยายเหมาหมด
คุณจะเลี้ยงไหวเหรอคะ
ยายเหมาหมดเลยนะ
ยายเหมา
อืม ก็นะ ฉันน่ะ อยากให้ลูกๆที่บ้านฉันมีเพื่อนเยอะๆนะ อุ๊ย แสดงว่าคุณยายต้องเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วแน่ๆเลย
อื
งั้นเดี๋ยวเราจะทำการจัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อย
ม
คุณยายกลับไปที่รถได้เลยค่ะ เฮ้ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนไปฉันขอพูดกับสไลเซอร์หน่อยดิ
เอาล่ะ ตอนนี้ ได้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 
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ
เฮ้ยเออ
ห้อง ห้อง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 เฮ้ยพวก
ว้าโอ้
โอ้โห
แกพวกแกน่ะมันน่ารังเกียจเหมือนมนุษย์พวกนั้น
โห
เร็วเหอะพวกเราต้องรีบย้ายบ้านแล้ว
เฮ้ย
bye bye
โอ้โห
เออ
นะซูซี่
เร็ว
bye bye จ้า
ดูคาเนล่าดิคาเนล่ามาเอาหน้าแล้วอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
เร็ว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 
คือแบบ
เย้
เร็วเอาขึ้นรถกระบะกันเลยนะจ๊ะเด็กๆ
จุ๊บแจง จุ๊บจุ๊บแจง
ปิดรถกระบะให้
เย่
นี่แบบ
เรียบร้อย ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
คนหรือหมาเนี่ยดุจังเลย
หมาดิ
เอ้า
อ้าวเหรอ เออว่ะ
แล้วทำไมจุ๊บแจงลอยฟ้าอย่างนั้นน่ะ
ลูกเตียงลอย
อ๋อฉันแค่อยากดูวิวอ่ะ
อ๋อโอเค
ว้าว
เฮ้ยถึงบ้านแล้วเหรอ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย ไปเว้ย
Welcome Welcome ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันโอ้โหบ้านคุณยายอย่างใหญ่อะ
ลุย ลุย
ใหญ่มากบ้านคุณ
เนี่ย
ใหญ่มาก
ยาย
เข้าไปด้านในเลยจ้าเด็กๆ ห้องห้อง
ลุย
โอ้
โอ้ของกินเยอะแยะเลย
เอาล่ะสำรวจบ้านได้เลยนะ ฉันตั้งอาหารไว้เยอะมากๆเลยคุณ
ว้า
ลุย
ยายไม่ได้เป็นคนกินเนื้อหมาใช่ไหม
ว
หวังว่าพวกเธอจะเจอห้องนอนเป็นที่
อืม
คนกินเนื้อหมา
สุดท้ายนะ งำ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  เร็วๆทุกคนเก็บกระดูกแล้วคุณยายซื้อกระดูกมาให้พวกเรากินเยอะมากเลยเนี่ย
เย้ เก็บ
ดีเลย
ยำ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 
รัว
เฮ้ย มิสตี้
แมวนั่นมันเพื่อนใหม่เหรอ ฉันได้กลิ่นแมวมีกลิ่นแมวอยู่แถวนี้ไอ้แมวโง่ไอ้แมวโง่เฮ้ย
นี่ไง
พูดตรงๆนะฉันเกลียดนกพิราบมากเลยอะพวกเราก็ไม่ชอบเหมือนกันห้องห้อง เอาละฉันมีบางอย่างให้พวกนายช่วยหน่อยแต่ว่ามันต้องคุยกันเฉพาะคืนนี้เป็นเรื่องลับเฉพาะคนรู้ใจนะ
ตบมัน
อุ้ย
โอ้
ๆต้องคุยตอนกลางคืนด้วย
โอเคโอเค แล้วเขาจะคุยเรื่องอะไรกับเราเนี่ยน่าจะเป็น
เอออยากรู้จังน่ะ
เรื่องลอบฆ่าคุณยายแน่เลย
ฮะ
อุ้ยเดี๋ยวเขาจะฆ่าคุณยายเหรอ
เฮ้ย บ้าหรือเปล่า
พง เอาละงั้นพวกเราไปสำรวจต่อ
อุ้ยมืดแล้ว
เฮ้ย
กุ๊กกู เอาละตอนนี้ดูเหมือนว่าแกรนนี่กำลังจะหลับแล้ว นั่นนายบอกว่ามีอะไรจะคุยกับเราเหรอ นี่เงียบๆหน่อยเราต้องรอให้แกรนนี่หลับก่อนแกรนนี่
เฮ้ย
นี่นี่เขาวิ่งคุณยายวิ่งอยู่
นี่มีใครเห็นแกรนนี่บ้างอะ
คุณยายวิ่ง คุณยาย
ไหน
เฮ้ย
ยายหลับแล้วมั้ง
วิ่งไปนอน
ตอนนี้
ยายไปไหน
ดูเหมือนว่ายายเข้าไปหลับเรียบร้อยแล้ว
นอนจริง นอน นอน นอนนอนจริง
มันมีเรื่องประหลาดๆนิดหน่อยในตอนกลางคืนตอนที่คุณยายหลับเฮ้ยทุกคนมามามาคุยกับน้องแมวก่อน
เฮ้ย
เรื่องอะไรหรอ
ไป ๆ ๆ ๆ
คือบ้านหลังนี้นะมันเต็มไปด้วยฝูงแมลงสาบ
โอ้
เฮ้ยบ้าน่ะ
อาหาร
แมงสาบ
มากินอาหารหมาเหรอ
แมลงสาบเนี่ยนะไม่อยากจะเชื่อเลยฉันเกลียดแมลงสาบที่สุดเลยอะพวกเราก็เกลียดเหมือนกันแต่ว่าก็เคยกินตอนที่อยู่ตรงถังขยะนิดหน่อย
อืม อุ้ย
ก็
เฮ้ย
โปรตีนไงมันโปรตีนมันขาด
ฉันอยากให้พวกนายช่วยพวกฉันหน่อย คือว่าอืมอย่าไปจับตอนที่มันบินแล้วกันพวกมันอันตรายมาก
ได้เลย
แล้วเราจะช่วยยังไง
นี่ไงโอ้
อุ้ย
เอาล่ะทหารทุกคน พวกมันมาแล้วให้ตายเถอะฝูงแมลงสาบยักษ์ เอาเศษอาหารทั้งหมดในบ้านหลังนี้กลับมาพวกทหารแมลงสาบของข้า เฮ้ย
โอเค
ไม่
ตอนนั้นฉัน
ก็ไม่
นะ
คิดว่ารูหนูตรงนั้นน่ะ
จัดการจัดการ
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมบ้านมันสั่นขนาดนี้จัดการแมลงสาบงบงบ
โอ้โห แมลงสาบหรือเอเลี่ยนเนี่ย
งบ
ช่วยกัด
เราไปดูข้างล่างเร็วฉันว่ามันมีแมลงสาบเยอะกว่านั้น
มันสับเยอะมาก มันสับเยอะมาก
โอ้โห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 
ในโรงในโรงไอ้นี่โรงจอดรถเพียบเลยมีครัวด้วย
โอ้ยตัวนี้ มันบินด้วยมันบินด้วย ไอ้เจ้าแมวบอกว่าอย่าอย่าฆ่าตอนมันบินงับ
เฮ้ยเฮ้ย มันบิน
งับเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเรายังไม่ได้เศษขนมปังสักชิ้นเลยยังมีในโรงรถอีกไหม
ข้างบนข้างบน
ในโรงรถหมดแล้วเราเช็คไปดูข้าง
ข้างบน
มีไม่มี
บนแล้วโอ้โหบ้าน
อยู่ข้างบน
ข้างบนเต็มเลย
มันสั่นยิ่งกว่าแผ่นดินไหวนี่มันฝูงแมลงสาบหรือว่าฝูงไททันกันแน่
อิสบกีสบกีสบกีกา
โอ้โห
เฮ้ยมันบินมันบินมันบินในห้องน้ำก็ไม่เว้นเหรอเนี่ยให้ตายเถอะรูพวกนี้มันไม่ใช่รูหนูแต่มันคือรูแมลงสาบยักษ์
มาแล้วแล้วรู้รู้
ใช่
นี่มันบินมันบินอยู่ตรงนั้น
หนู
มันบินมันบิน
แง่ แง่อิงำงำ
ตรงเท้าคุณยาย
งำ
เรียบร้อย
เตรียมกัดมัน
เฮ้ย มีห้องคุณยายด้วยเหรอ
โอเค
ตัวสุดท้ายหมด
เรียบร้อยยังทุกคนเรียบร้อยยัง
โอ้หมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
เอ้ยให้ตายเถอะพวกนายฆ่ามันได้แล้วสุดยอดมาก
อยู่แล้ว
เสียงบ้าอะไรกันเนี่ยฮ
เฮ้ย
อุ้ย
ะ
คุณยาย
สวย
เฮ้ย
คุณยายตื่น
แล้วไงคุณยายตื่นขึ้นมาแล้ว
คุณยายตื่น
ยายยายตื่นยายตื่นยายตื่นทำไงทำไงทำไง
ไปดิทำไมทำไมดิ
หนูนอนอยู่ หนูนอนอยู่หนูไม่เกี่ยว
คุณยายต้องบ้าคลั่งมากแน่ๆฉันขอเตือนนะให้พวกนายหลบก่อนทางที่ดีพวกนายแกล้งหลับซะดีกว่างั้นพวกเราแกล้งหลับกันเถอะฮึบ
เฮ้ย พวกนายนอนเร็ว
อี เออฉันหลับแบบ
อือ
เรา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 ขอท่านี้
ขอกฟี่
ฟรีนะ
ไม่ไม่ไงไงท้อง
ขอกฟี่
เฮ้ยพวกนายหลับหลับจริงๆหน่อยดิ
ขอกฟี่นี่ไงหลับอยู่เนี่ยกลนี่แหละขอก
ฟรี
เสียงพวกนี้มาโถเอ้ย
ฟี่
อืมหรือว่าฉันจะฝันร้ายอีกแล้วล่ะเนี่ยฮะโอ้ให้ตาย
อืม
ขอก
ฝันร้าย
สิ
ฟี่
แหละ เรียบร้อยขนาดนี้
พวกเรารอดอย่างหวุดหวิดเลยอะ
เกือบไปแล้ว
อุ้ย คุณยายล็อกประตูเพื่อน
เฮ้ย ฮะ
เอ้า
โอ้ยและตอนนี้พวกเราติดอยู่ในนี้ตลอดกาลคุณยายล็อกประตูแล้วเราไม่มีทางได้ลันลา <laughs> พวกแกติดอีกแล้วไอ้พวกแมวโง่พวกแกไม่รู้จักไล่ล่าด้วยซ้ำ นี่แกไม่มีอะไรทำแล้วเหรอไอ้นกพิราบบ้าเอ้ยนั่นน่ะสิแกเนี่ยเอาแต่พูดจากวนโอ้ยพวกเราอะแกไปล่ากบยางซะดีกว่ามั้ง <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
ต้องจัดการมันแล้วนะ
ตลกเหรอเฮ้ย
ยนี่ฉันว่าเราควรที่จะหาวิธีการสั่งสอนมันหน่อยนะ
อืม
ใช่ทำไงดีล่ะ
กัดคอมัน
งั้น เราลองเปิดหน้าต่างดูดีไหม เอาเลยเปิดหน้าต่างเลยเปิดเออกัดคอ
เออ กัดคอมันเลย
อ่า
มัน
เฮ้ย
งา
ลุย
งางาเอ
ลุย
งังงัง
้ยนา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 ยก็รู้ว่าฉันแค่ล้อเล่นใช่ไหมไม่ไม่เงียบ
เอาจริง
ไม่แห่งนั้น
เงียบเงียบ
เอาจริง
อีกัดมันอีอีไอ้
กัดมัน
นี่นี่พวกนายรู้ใช่ไหมว่าถ้าเราออกมาแบบนี้มันจะเจอปัญหาใหญ่ขนาดไหนคุณยายต้องโกรธมากแน่ๆพวกนายรีบกลับมาเร็ว <laughs> มันคงไม่มีอะไรที่มันเป็นปัญหาใหญ่มากเท่าการที่แกออกมาแบบนี้แล้วว้าว
ว้าย
โอ้ยโอ้
อุ้ย รถขยะนี่
พวกเราตกลงไปในรถขยะ เอาล่ะ
ใช่
ไม่นะ
เก็บขยะบ้านคุณยายเรียบร้อยไปบ้านต่อไปกันเถอะ เฮ้ย
ทำไมนะ
ไม่นะ
No เราไปที่ไหนกัน
กลายเป็นหมาขยะ
โอ้สวยแล้ว
อุ้ย
<laughs> นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทุกคน เอ
ไม่รู้
อเท่าที่ฉันจำความได้พวกเรากำลังจะกัดนกพิราบได้แล้วก็ตกลงมาในรถขยะไงล่ะ
ใช่เลย
นี่มันไม่ใช่กองขยะธรรมดานี่มันคือกองขยะรีไซเคิลขนาดใหญ่
สูงมากด้วย
ไม่น่าเลยการที่เราไปกำจัดนกพิราบได้เป็นความคิดที่โง่มากเอาล่ะทุกนาย
โอ้โห
ช่วยกันหาทางออกจากที่นี่ด่วนเลยเฮ้ยฉัน
โอเค
ก็เธอนั่นแหละเป็น
ขอกินข้าวก่อนฉันหิว
โอเค
คนบอกให้ฉันสั่งสอนมันน่ะ คาเดล่า
ใช่คาเนล่าเป็นคนบอกพวกเราอะ
ใช่
เออ
พวกนาย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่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 ฉันเจอแล้วตรงนี้มีประตูกรงเหล็กอยู่ถ้าเราออกจากตรงนี้น่าจะพอกลับบ้านได้แน่
เออแล้วออกไงอ่ะ
เราต้องหากุญแจนะมีใครเจอกุญแจหรือยังอะ
ต่อตัวได้ไหมต่อตัว
นี่เพื่อน
เอ้ยเออ
เราจิบเราหยิบกุญแจนะงำ
โอเค เรียบร้อยพี่กิจเจอกุญแจแล้วงั้นพวกเราก็แค่เอากุญแจนี้แล้วก็เฮ้ยงับ
ฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นกุญแจของฉันนะฮะเฮ้ยไอ้หนูบ้าเอ้ยเอากุญแจคืนมานะเฟลยพวกเราต้องการ
หนู
มา
ใช้มันนะไอ้หนูติดเชื้อ
เออ จัดการเป็นหนูเลย
เออแกต้องการมันสินะ
ไปไหน
ใช่พวกเราต้องการมันเอามาโอ้โหปีนขึ้นไปซะสูงเชียว
โอ้โหมันโดดสูง
เฮ้งั้นฉันจะบอกอะไรให้แกบางอย่างละกัน
อะไรเลย
ตอนนี้ครอบครัวของฉันหิวโคตรๆเลยแล้วเกี่ยวอะไรกับพวกเราล่ะ
เออนั่นสิ
อืมพวกเราแค่อยากได้อาหารน่ะเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อย่าอย่าบอกนะว่าอาหารที่พวกนายต้องการก็คือ
พวกเราเหรอ
เราเหรอ
พวกเราเหรอ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่เราเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
บุฟเฟ่ของมันเหรอ
โอ้
ไม่
เฮ้ย
โห
เราต้อง
หนูบ้าน
จัดการมันเลย
สู้
ไหนกินหมา
ครอบครัวของฉันว้าย เฮ้ยงั้นฉันฆ่ามันเองอีแน่นี่แน่โอ๊ย
เราต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะ
นี่แน่
โอ๊ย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 ไอพวกหมาเนี่ยมันกัดเจ็บเหลือเกินแล้วทุกคนดูหนูตัวใหญ่เท่าพวกเราเลยอะ
ชนะ ทุกคนทุกคนทุก
เฮ้ย
หยบ
คน
หยบ
ทุกคน
หยบ
ฮะ
อะไรเลย
ฮะ
คาเนล่าไม่ทำอะไรเลย
คาเนล่
คาเนล่าไม่รู้
ไฮล่าอู้
า
จักช่วยคนอื่นเลย
ฉันฉันฉันกลัวฉันกลัวจะขยับไปไม่ได้แล้วงั้นพวกเราช่วยปกป้องคาเนล่าหน่อยไปโอ้ย
เอาเลย
ว่าหยับหยับหยับอืม
โอ้โดนตี
ตัวหนึ่งเย้ยฉันคือหัวหน้าครอบครัวนะโอ้โห ยังมีอีกฉันคือคุณปู่ของเขาแกฆ่าพ่อข้าข้าจะฆ่าพ่อเจ้างำ
เออ
น้าสาวของพี่พ่อ
เรียบร้อย ยังเหลืออีกสองตัว ฉันคือน้องสาวของตระกูล
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่มาไล่กับฉัน
นี้ คือประธานบริษัท
อุ้ย
ฉันจะแก้แค้นให้น้องสาวของพี่พ่อที่เป็นน้ากับญาติห่างๆของฉันอีกทีที่เป็นอา
งับ
เฮ้ย มันตายแล้ว
กู
มันตายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
พอแล้วเลิกพูดเรื่องของครอบครัวของฉันสักทีแล้วพวกแกทำอะไรกับครอบครัวฉันเฮ้ยถ้าต้องการกุญแจนั้นนักละก็
เอา
ก็เอามาให้พวกเราสิงั้นก็แย่งจากตัวฉันไปสิจับฉันให้ได้
ไหนลงมาเลย
มาเลยลงมา
มาดิ
ว้าย
ฆ่ามัน
จัดการมัน
ดักมัน ดักมันดักมัน
หยิบกุญแจมาอิช
เอ้
อี
ยเรียบร้อย
อ้าวนี่ไง
อ้าว
กระจอกมาก
โถ่เอ้ยกระจอก
สวยงาม
อ้าว
กว่าครอบครัวนายอีกขอบคุณสำหรับกุญแจนะเอา
ตะ
กระจอกอย่าบอกเจ๋งเข้าใจปะ
ล่ะพวกเรา รีบเอากุญแจไปและเปิดประตูนั้นกันเราต้องเข้าไปในประตูนี้ใช่ไหมเนี่ยอุ้ย
นี่
ประตูมาแล้ว
ใช่ไปกดปุ่ม
โอ้ซูมซะไวเลย
กดปุ่มเกตแล้วออกไปจากที่นี่ไป
เกมซูมซะไวเลย วึบเลย
เอานะฉันเปิดนะ one two three
ไปเลยเพื่อน
ประตูได้ถูกเปิดออก
พี่ไปแล้ว
เฮ้ย
ว้าวว้าวประตูเปิดแล้ว
พี่คิด อย่าเพิ่งหนีเพื่อนๆไปใจเย็น
รอด้วยดิ
เรามาเราดีใจ
ตะกิด
ห้อง
เราดีใจ
อยู่ทุก cutscene
พี่แล้วกระโดดรถเต้นอ่ะห้องห้อง เอ๊ะประตูเปิดแล้วแต่ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนกันล่ะ
โอ้จะไปกลับยังไงอ่ะ
โอ้คาเนล่าฉันบอกแล้วไงว่าตอนนี้เราอยู่ในเมืองใหญ่และเราต้องหาทางกลับไปที่มูลนิธิให้ได้ เอ๊ะ เอาไงดีอะเราต้องหาคนช่วยนะฉันว่าใครพอช่วยได้บ้างเฮ้ยตรงข้ามนั่นไงพี่กิตพี่กิตจัดการเลย
อืม เฮ้ย มีคนมีคนสวัสดีครับ
ใครน่ะ
ให้เขาช่วยหน่อยเร็วเอ้ยเฮ้ยเอ้ยมีหมามีหมาข้างถนนนะฉันกลัวเอ้ยพี่กิตอย่ากัดเขา
สวัสดีครับ อ๋อ ไม่ได้ขาดจะเรียกเขา
เขาไม่สนใจเราเลยอ่ะ
อย่ากัดเขา
ใจเย็น
เหมือนว่าเขาอยากจะกินอาหารหมานะนั่นน่ะ
อุ๊ย ไม่ ไม่ ไม่ขอกินเอง
กินโชว์ไป
อืม
งำ
อร่อย
ว้ายหมาแย่งอาหารฉัน
อ้าว <chuckles> กรรม
เอ้า
นายกินอาหารหมาเหรอ? <chuckles>
ถ้าคนนั้นช่วยเราไม่ได้เราต้องหาคนที่พอจะสื่อสารกับเราได้นะมีใครคนอื่นอีกไหมเห็นใครที่แบบอยู่แถวๆนี้บ้าง
อืม
คนทุกคน
เขา
ฮะ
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 ตรงนี้ไฟไหม้
โอ้ยนี่มันไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะมาหารถไฟไหม้นะฟลอยเราต้องหาคนช่วยเราก่อน
เอาเหรอ
นี่คุณลุงครับช่วยพวกเราหน่อยเฮ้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 ยหมาบ้าหมาบ้าเฮ้ยเทศบาลช่วยด้วยเทศบาล
อา
เฮ้ยไม่ใช่หมาบ้าพวกเราไม่ใช่หมาบ้า
โอ้ยพวกเราไม่ใช่หมาบ้าซะหน่อยกัดตูดเลย
โอ้ย
หยักหยักหยักหงหงหง
เฮ้ย
เฮ้ย
หงหง
สักง่ำไหม
เราเจอ Fat Sloth ด้วยอะ
เจอแป้งเจอแป้ง
ไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
ด้วยเจอ คุณสิริเพนสวัสดีครับ
นี่
เฮ้ย
อ้าว หวัดดี
นี่นี่พวกนายอย่ามาขวางทางพวกเราสิเรากำลังจะกลับบ้านนี่สล็อตสล็อตช่วยพวกเราด้วยดูเหมือนว่าเขาจะฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
เออ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะจุ๊บแจงอยู่พี่โม่พี่ไม้พี่กิตอยู่
ใช่
เฮ้ยแล้วคาเนล่าล่ะ
เฮ้ย คาโบนาร่าไปไหน?
เออ
เออ คาเนล่า
คาคาเน
เขาไป
ไปไหน
ล่า
แล้ววิ่ง
อะ
อ๋อ
ไปแล้วเปล่าเดี๋ยวก่อนนะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวฉันโดนกินก่อน กินกินมาแถวนี้กินมาแถวนี้
ทำไมนายได้ดมกลิ่นเก่งจังเป็นหมาเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนดูตรงส สวนสาธารณะนี่ดิ
เฮ้ยใครล่านี่
เฮ้ย มีฝูงหมากับคาเนล่ากำลังทำการ ประชุมกันอยู่
ไม่มันจะถูกทำร้ายใครล่าถูกทำร้าย
เขาเนี่ย
ฮะ
เฮ้
หมาเจ้าถิ่นทำร้ายเหรอ?
เฮ้ นี่มันอะไรกันเนี่ยพวกนายจะทำอะไรคาเนร่าห้ามทำอะไรคาเนร่าเด็ดขาด เฮ้ย ดูนี่สิพวกแกต้องการอะไรฮะหน้าของพวกแกไม่เหมือนหมาข้างถนนอย่างพวกเราเลยก็ใช่ดิพวกเราคนละพันธุ์กับนายแต่จริงๆเราคือหมาข้างถนนพวกเราแค่ต้องการหาทางกลับบ้านเท่านั้นเองเจ้าบูลด็อก
อ้าว
เออฉันคิดว่าวันนี้แกคงหาทางกลับบ้านไม่ได้หรอกนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะบ๊อบบอกพวกมันซิว่าพวกเราทำยังไงกับพวกหมาหน้าตาสวยๆแบบนี้
ทำไมอะ?
เอ้ย
อ๋อ พวกเราก็ง่ายมากเลยช่วยพวกมันไง
อ้าว
เฮ้ย
ดีมากเลยครับ
เขาเป็นคนดีนะเนี่ย
ผิดแผนแล้ว
บ๊อบดี
ไม่ใช่ไอ้บ๊อบปะโธ่เราคุยกันเรื่องนี้แล้วนะว่าให้ไม่ให้รู้มุกนี้อีก
<laughs>
เราเนี่ยนะจะทำการฉีกร่างมันเป็นชิ้นๆแล้วกินมันยังไงล่ะ
เฮ้ย หมา
เฮ้ย
เฮ้ย
กินหมาได้เหรอไม่เอา
เฮ้ย
หมากินหมา
ขู่ด้วย
เดี๋ยวนะ หมากินหมา
โอ้โหอะไรเนี่ยโหดจังอะ
หนูก็กินหมาแมลงสาบก็กินหมาโอ้ให้ตายเถอะ
เฮ้ยต้องวิ่งแล้วอย่าไปสู้มัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกินมันกินจริงมันกินจริง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจัดการพวกเราสู้มันไม่ได้แน่พวกเราตัวเล็กเกินไปทำการหนีเลยเฮ้ยระวังรถด้วยระวังรถระวังรถ
รถจะชน
รถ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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ฉัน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 ล้างท้ายฉันล้างท้าย เอ้ยมีหมากัดกันข้างถนนช่วยด้วยช่วยด้วยอันตรายพี่สุนัข
อ่า
รีบหนีแล้ว
บ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ วิ่งเข้าไปในซอยก่อน
ทุกคนทุกคน
ฮะ
เราได้ข้อคิดแล้วเราไม่จำเป็นต้องวิ่งให้เร็วกว่าไอ้พวกนั้น
ทำไมอะ
เราวิ่งเร็วกว่าแป้งเรารอดแล้ว
เฮ้ย
ใช
พวก่นายพวกนายจะทำแบบนั้นไม่ได้นะฟลอย
ทิ้งแป้งไว้ข้างหลัง
อุ้ย
เฮ้ย
จนมุมจนได้
ไม่
เอาเราไม่มีที่ให้พวกแกไปแล้ว
ปล่อยฉันออกไป
ไม่นะ นี่มันบ้าจริง พวกเราติดกับแล้วอะทำไงดี
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 เอาล่ะพวกหมาข้างถนน
รถหวอ
ถึงเวลากำจัดแล้ว นี่มันเทศบาลนี่ โอ้โหไอ้เจ้าเด็กน้อยเอ้ย ฉันไม่อยากให้แกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เลย
เฮ้ย
พวกเรารีบหน่อย
ทำไงดีอะ
เราต้องหาทางอะไรบางอย่างเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่
เราหา หาทางกลับบ้านไม่อยากถูกจับนะ
เทศบาลเทศบาลจะต้องกำจัดพวกเราแน่
เฮ้ยเราต้อง
ตรงนี้เหรอ
นี่ไงมีต้นไม้อยู่
ชนตรงนี้ ชน
อือ
ฉันจะกัดแล้ว
นี่ถึงนี่ อิช
แล้วไปแล้วไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็ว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 
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เลยด่วนเลยด่วนเลย
หนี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 
ฉันบอกฉันคอยดูต้นทางให้
หนี
เฮ้ยเอาละเราจับไอ้พวกบูลด็อกสามตัวนี้ไปก่อน
โอเค
พวกมันจับบูลด็อกไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย พวกเราผจญภัยกันจนเหนื่อยไปหมดแล้วอะ
ไม่ เฮ้ยแล้วคาเนล่าอยู่ไหนอะ
เออ ไปไหนอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยคาเนล่าโดนจับหรือเปล่า
ใช่นี่ไง
อย่าบอกนะ
คาเนล่า คาเนล่าถูกจับไปแล้ว ไม่นะ ทุกคนดูตรงนั้นสิ ช่วยด้วย
คาเนล่า
ช่วยพวกเราด้วย
มีการชะโงกหน้ามาดูด้วย
ฉันอยู่กับไอ้บูลด็อกนั่น
โอ
สวย้แล้วไง คาเนล่าถูกจับไป เราต้องรีบช่วยเธอ ก่อนที่เธอจะโดนเทศบาลเอาไปทำไส้กรอกหมา
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยได้กอก
หิวจังเลยอะ
ห้อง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 เอาล่ะพวกเราตามรถคันนั้นไป
เลยเหรอ โอ้โห
รถโอ้โห
เทศบาลเต็มเลยอ่ะ
รู้สึกว่าจะมีหมาอีกหลายตัวเลยนะแถวนี้นะฉันจะคอยจับมัน
ไม่ทราบ
ไม่ขอขอโทษนะขอโทษนะ
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
คือ
เฮ้ย
ขอโทษนะบ้านเมืองถล่มตึกรถคว่ำจับหมาเหรอ
เออใช่ <laughs> นี่คือเทศกาลจับหมา เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ๊ยมันตีฉัน
เฮ้ยนี่นะนี่นะโอ้ยเฮ้ยระวังนะอย่า
ระวังระวัง เจ็บนะ
โอ้
อย่าให้พวกเขาเห็น
มันเจ็บมากนะ
เราต้องค่อยๆอ้อมไปอ้อมไป
คือแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถคว่ำถนนก็ไม่ดียังจะมีอารมณ์มาจับหมา
เฮ้ย เฮ้ยแถวนี้แถวนี้ฉันได้กลิ่นหมา รู้สึกว่าเขาจะใส่แว่นดำจนเขามองไม่เห็นพวกเรานะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนข้างหน้าข้างหน้า shelter แห่งความตาย
Deadly Shelter
ฮะ
นี่คือ shelter ที่สไลเซอร์มานี่นา
คิด
ว้
ฉันคิด
ว่าเขาจับคาเนล่าไว้ที่
า
ว่า
นี่
ว
เซเลน่าน่าจะถูกจับไปที่นั่นนะ งั้นจะรออะไรเล่าพวกเรารีบเข้าไปข้างในกันฮงฮงพวกเรา
ใช่
โอ่ง
เอางี้ยืนไปหน้ากระดานก่อนนี่
ฮะ
ยืนไปหน้ากระดาน แล้วเรามาเห่าพร้อมกันเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ
หันหน้าหันทางไหนอะ
อ่ะ
พี่กิตมาหนึ่งสองสามฮง
อ้าวโอ้
โอ้
ฮง
โห
โอ้
โอ้โหแต่แต่ละ
ฮง
น่า
คน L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  ทั้งนั้นเลย
น่ากลัวมาก <laughs> เอลเอล
น่ากลัวจังเลยอะ
โอเค เรียบร้อยแล้ว
อืม
ฉันรู้สึกฮึกเหิมขึ้นนิดหน่อย
<chuckles>
เอาล่ะเข้าไปข้างในกันฮึบ
เริ่มแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ยามกำลังนอนเหรอ
เฮ้ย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 
โอ้โหเจ๊น้ำลายยืดเลยนะเนี่ยดูดิ
ไอ้
โอ้โห
เฮ้ยการรับอยู่
เสียงมันขนาดนี้แล้วฉันคิดว่าหนังตาเขาไม่น่าตื่นขึ้นมาได้เอาละในระหว่างที่กาดกำลังหลับอยู่นั้นเราลอบแอบเข้าไปข้างในดีกว่าไป
เดี๋ยวเรา
ไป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 
โอเค
ค่อยๆย่องนะ
ค่อยๆนะนายนายห้ามวิ่งเร็วเด็ดขาดต้องค่อยๆย่องดึบดึบดึบ
ดึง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 
เราย่องไปแล้วอุ๊ยเราติดกั้น
ดึบ
ดึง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 
พวกนายรู้สึกแปลกๆเหมือนที่ฉันรู้สึกไหม
อะไรอ่ะ
รู้สึกว่า
ฉัน เหมือนมันหลอนๆยังไงไม่รู้ดิ
ศูนย์นี้มันพิลึกพิลึกไงไม่รู้นะ
มันมีแสงไฟอ่ะดูดิมีแสงไฟตามไหลทางอ่ะ
ไม่ก็มันเป็นศูนย์แห่งความตายอะ
รู้สึกว่าเขาจะจัด ไฟคริสต์มาสหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ใช่ มัน
่
พวกนี้มันคือหมา
มันลูกตา
เอ๊ะเอ๊ะอย่าอย่าบอกนะว่านี่คือ
หม
เฮ้ย
หมาเอาหด
า
ดดวงตาพวกแกจะต้องอยู่ในชะตากรรมเดียวกับเราและจะไม่ยอมตายแค่พวกเราเท่านั้น
เฮ้ยเพื่อน
มาสวยๆพวกนี้นี่มันอะไรกันฮะ
ดูดิเหมือนเหมือนเพื่อนเราเจอเพื่อนเก่า
นั่นมัน
ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่จริงนะ
สไลเซอร์
เฮ้ยคาเนล่า
ช่วยฉันช่วยฉันออกจากที่นี่ที ฝันไปเถอะมันสายเกินไปแล้ว ตอนนี้แกทำอะไรไม่ได้แล้วเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นายคิดว่าฉันตายแล้วล่ะสิ ฉันไม่ตายหรอกพวกเขาช่วยฉันและอยากจะบอกเลยนะว่าเทศบาลพวกนี้เขาก็แค่อยากให้ฉันมาช่วยอะไรบางอย่างเท่านั้นเองพวกแกทำเป็นรังเกียจฉันฮะและตอนนี้ฉันถูกรับเลี้ยงโดยเทศบาลแห่งความตายเขาอยากให้ฉันทำงานสกปรกเท่านั้น
อืม อุ้ย
เฮ้ย
และพวกนายจะเป็นรายต่อไป
เฮ้ย ไม่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
โอ๊ย
อุ้ยวิ่งชน
มันวิ่งโจมตี
เราไม่เคยรังเกียจ
วิ่งชน
โอ้ย
นายเลย เราไม่เคยทำเลย
สไลเซอร์
ช่วยพวกเราด้วยพวกเราจะไม่กำลังแกพวกนายอีกเลยนี่นี่นี่พวกหมาบูลด็อกสามตัวก็อยู่ในกรงเหมือนกันน่ะเราต้องปลดปล่อยพวกนายออกมาเอาล่ะเจอนี่หน่อยเป็นไงสไลเซอร์เราเป็นเพื่อนกันได้นะนายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้
มันสไลด์จริงด้วย อุ้ย
มัน
อุ้ย
อุ้ย
เห่าอย่าเลยมันเห่าอย่าเลย
มันเห่าเขาเห่า
โอ้ยโฮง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 อุ้ยอุ้ย
พลังคลื่น โอ้ ย
เห่าเป็นคลื่นเอ้า
เขาปรับพลังขึ้นพลังขึ้นเห่าพลังพลังขึ้นเห่า
เขาเขาแข็งแห้งแล้ว
สล็อตอย่าวาง
ไม่ใช่คลื่นเต่าพลัง
พ่นเป็นมาเป็นวง
มันหมุนได้ด้วย
หมุนสปริน
มันหมุนได้ด้วย
โอ้ยมันตูดโด่งมากเลย
เราจะสู้มันยังไงอะ
เอาล่ะตอนนี้สไลเซอร์กำลังหมุนเป็นวงกลมเพื่อเรียกพายุออกมาฉันว่านะสไลเซอร์เนี่ยมันจะต้องมีจุดอ่อนที่ไหนสักที่หนึ่งแน่ๆ
ลมมันออกมาจากตูดอ่ะมันเป็นลม
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
อะไรหรอ
อาจจะเป็นลมโตส
ใช่ใช่ลมระบาย
ลมโตสมัน
ลมเทิร์ส
เฮ้ยมัน
มันมัน
โอ้
เหมือนมันเหมือน
มันมันมัน
ยนี่แหละ
กัดแล้วกันเลย
กัดกัด
จังหวะนี้
นี่ไงกัดมัน
เออ
ยัง
นี่
โอ้ยหยุด
อุ๊ย
อุ้ย
กัดฉันสักทีไอ้พวกหมาสกปรกเฮ้ยแกนั่นแหละสกปรกแก
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
ทำงานมืดแบบนี้แกไม่ควรทำแกควรอยู่ในบ้านของตำรวจควรอยู่ในที่ดีๆน่าสงสารสไลเซอร์เนาะโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันเร็วขึ้นนะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยรอบรอบ
เอาล่ะฉันต้องเพิ่มอาหารหน่อยตอนนี้ energy ฉันต่ำมากงำ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ระวัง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 
ไม่มีทางอาหารพวกนี้มันเป็นอาหารของฉันโซโซหน้าเปื้อนๆว้า
มันปล่อยอีกแล้วมันปล่อยคลื่นแล้วโดนแล้วมันปล่อยโดนนะ
มันเห่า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 
โอ้
อุ้ยครับ
โอ้
โอ้โหโอ้โหว้าย
โอ้ยโอ้ยมันเห่า มันเห่าด้วยมันหมุนหมุนหมุน
หมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว ครั้งนี้สไลเซอร์ใช้พลังที่มีทั้งหมดเร็วกว่าเดิมและดูเหมือนว่าเขาจะหมุนแบบโอ้โหพายุหมุน
เราเตรียมตัวเราเตรียมตัว
โอ้โห
ทอร์นาโด ทอร์นาหมาออกมาเยอะมาก
ควงพริ้วเลยควงพริ้ว
พริ้วจัดเลย
พวกเราเตรียมตัว สาม สอง หนึ่งแกต้องนอนไปซะสไลเซอร์เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เออฉันจะตายแล้วค่ะ
กัดมาหนึ่งดอกเออ
อืม
อู้
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไม่นะพวกแกกัดฉันแบบนี้ไม่ได้ไม่มันต้องไม่ใช่แบบนี้เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรซะ
โอ้
โอ้
เอ้า
โห
โห
หมาหัน
ไม่ถูกหมา
อุ้ย
ได้กลิ่นไก่ย่าง
อุ้ย
ไม่จริงนะ
หอมฉุย
สไลเซอร์รู้สึกว่าเขาจะหมุนแล้วมันงงใช่ไหมแล้วก็เข้าไปในล้อเลื่อนตรงนี้เลยอะ
ใช
อืม
เอ่อ
สไลด์สไลเซอร์จากไปแล้วตอนนี้เหลือแค่สไลด์หมู แล้วฉันว่าเราควรช่วยคาเนล่าออกมาก่อนนะ
โอเค
โอเค
เอาล่ะเรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยไอ้พวกหมาพวกนั้นออกมาจากกรงได้ยังไงฮะเฮ้ยเป็นแบบนี้ไม่ได้ต้องทำการเฆี่ยนตีแล้วกลับเข้าไปอีก
เอาไงดี เอาไงดี
หนีดิ
ครั้งหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย หนีหนีไปไหนอะ
ไม่หนีหนีทุก
เออ
ข้างล่างมันเป็นข้างหลังเป็นไฟอะ
คนหนีหนี หนีแล้วโอ้ยฉันจะเอาไปไม่ได้อะ
เฮ้ยสู้สู้ สู้ สู้
สู้เหรอกัดกัด
ห้อง
กัด
ห้ามทำฉันจะไม่ยอมดูอยู่เฉยๆแน่แน่
คุณยาย
เออเออคุณยาย
ยายสิริเพน
คุณยายของฉัน
คุณยายครับ โอ้ลูกๆที่น่ารักของฉันฉันตามหาพวกเธอทั่วเลยนี่หมาของคุณเหรอครับมาดาม ฮะ และถ้าไม่ใช่หมาของฉันแล้วฉันจะมาพูดในนี้ทำไมล่ะฮะใช่แล้วพวกเขาคือหมาที่น่ารักของฉัน เอาล่ะ
ใช่
ฉันจะพาพวกเขาออกจากสถานที่น่ากลัวตรงนี้เข้าใจใช่ไหม
ขอตัวล่ะ
เย
เฮ้เฮ้ขอตัว
้
Yes
เย
เย้้และแล้วนะคะพวกเราก็โดนช่วยตัวออกมาจากศูนย์พักพิงแห่งความตายบอกเลยนะว่าคุณยายแกรนนี่เนี่ยมาช่วยเราได้ทันเวลาพอดีไม่งั้นเนี่ยเราต้องถูกเฆี่ยนตีแล้วเอาเข้าไปในไฟเหมือนสไลเซอร์แน่ๆเลยน่า
วู้
ใช่
กลัวเนาะทุกคน
ใช
น่ากลัวมากเล่ย
กลัวมาก
ฉันนึกว่าจะเป็นหมาหันเสียแล้ว
ห้อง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 โอเคค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกกับ Pet Story นะคะเป็นเนื้อเรื่องที่ดูตลกดีเนาะพวกเราเนี่ยกลายเป็นน้องหมาข้างถนนแล้วก็โดนช่วยแล้วก็ผจญภัยตั้งเยอะแยะแน่ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งเพื่อนเพื่อนๆด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบ
บ๊าย
บ๊ายบ
าย
บ๊ายบาย
บาย
าย
บาย
วู้
ห้อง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 